บ่อน้ำบาดาลแห่งหนึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางภายใน สามสิบ เซนติเมตร เจาะผ่านชั้นให้น้ำใต้ดินอิสระ ถึงชั้นหิน ถ้าระดับน้ำบาดาลลึก สี่สิบ เมตร มีระดับเท่ากับระดับน้ำใต้ดินพอดี หลังจากที่มีการสูบน้ำจากบ่อน้ำบาดาล นี้ยังขอโทษครับนี้ด้วยวัตถุการสูบคงที่ หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรต่อนาทีครับ พบว่าในบ่อสังเกตการณ์ที่อยู่ห่างจากบ่อสูบ ยี่สิบห้า เมตร และ เจ็ดสิบห้า เมตร วัดระดับน้ำลดได้ สามจุดห้า เมตร และ สอง เมตรตามลำดับครับ จงหาสัมประสิทธิ์การไหลซึมและระยะน้ำลดในบ่อสูบนะครับ วิธีทำนะครับ หนึ่งนะครับ อัตราการสูบนะครับ ซึ่งเราจะหาแปลงหน่วยลิตรต่อนาทีเป็น ซี เอ็ม เอส นะครับ โดยการ หนึ่งพันห้าร้อยคูณด้วย หนึ่งหารพันครับ เมตรกำลังสามหารลิตร เอาไปคูณด้วย หนึ่งหารหกสิบ นาทีหารวินาทีครับ จะได้ออกมาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ซี เอ็ม เอส ครับ ระดับน้ำที่ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ เอช หนึ่ง เท่ากับ สี่สิบ ลบ สามจุดห้า เท่ากับ สามสิบหกจุดห้า เมตร เอช สอง นะครับ เท่ากับ สี่สิบ ลบ สอง นะครับ เท่ากับ สามสิบแปด เมตรครับ สูตรหาอัตราการสูบนะครับ Q เท่ากับ พาย คูณ K คูณด้วย H กำลังสอง H สองกำลังสองลบ H หนึ่งยกกำลังสองหารด้วย ลอน R R สองหารด้วย R หนึ่งนะครับ ซึ่งแทนค่าจะได้ ลบส่วนยี่สิบห้านะครับ ซึ่งแก้สมการออกมา จะได้ค่า K ออกมานะครับ จะได้เท่ากับ เจ็ดจุดแปดสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า เมตรต่อวินาทีครับ สอง นะครับ ระยะน้ำลดในบ่อสูบนะครับ โดยการเปรียบเทียบ ระหว่างบ่อสูบ กับบ่อสังเกตการณ์นะครับ ที่มีรัศมี อาร์ หนึ่ง นะครับ เท่ากับ ยี่สิบห้า เมตร โดยใช้สูตรอัตราการสูบครับ Q เท่ากับ พายคูณ K คูณด้วย อาร์ หนึ่ง เอ้ย เอช หนึ่ง ยกกำลังสองนะครับ ลบ เอช ดับเบิลยู ยกกำลังสองครับ หารด้วยลอน อาร์ หนึ่ง หารด้วย อาร์ ดับเบิลยู ครับ แทนค่านะครับ จะได้ ศูนย์สองห้า เท่ากับ พายคูณ เจ็ดจุดแปดสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า คูณด้วย สามสิบหกจุดห้า ยกกำลังสอง ลบด้วย เอช ดับเบิลยู กำลังสอง หารด้วยลอน ยี่สิบห้า หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งห้า ครับ แก้สมการออกมาแล้วนะครับ จะได้เท่ากับ เอช ดับเบิลยู นะครับ เท่ากับ ยี่สิบแปดจุดสี่เก้า นะครับ เราจะมาหาระยะ ระยะ น้ำลด ในบ่อสูบนะครับ โดยใช้สูตร วาย ดับเบิลยู เท่ากับ สี่สิบ ลบ เอช ดับเบิลยู นะครับ วาย ดับเบิลยู นะครับ จะเท่ากับ สี่สิบ ลบ ยี่สิบแปดจุดสี่เก้า นะครับ วาย ดับเบิลยู นะครับ เท่ากับ สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง เมตรครับ